ก่อนที่เราจะไปพูดกัน สามสิบ วัน สามสิบ คลิปผมบอกแล้วมาจริงรอบนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ไว้เพราะว่า สามสิบ วันนี้เราจะมาลงคลิปกันทุกวันเลยวันละคลิป เพื่อนๆคนไหนอยากช่วยเราเพราะบางทีผมก็คิดไม่ออกหรอกนะว่าจะทำข่าวอะไรดีคอนเทนต์อะไรดีอ่ะ คอมเมนต์มาเลยว่าอยากให้เราทำเรื่องอะไรเราทำข่าวอะไรเราทำให้ทุกวันทั้งวันทั้งคืนแต่วันนี้ครับวันนี้อาจจะเป็นข่าวสั้นๆแต่มันประติดประต่อมาจากเรื่องที่ทุกคนอยากรู้เป็นเรื่องที่เป็นไวรัลกันในช่วงเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเพราะล่าสุด Lil Tay เว้ย ออกมาทำการเคลื่อนไหวใน Instagram อีกครั้งหนึ่ง ว่า คนที่ กุข่าวเรื่องที่ว่าเธอตายเนี่ย คือพ่อของเธอนั่นเอง และปัจจุบันเนี่ยดูท่าว่าเธอและแม่ของเธอจะชนะคดี ที่จะได้รับการเลี้ยงดู Lil Tay กลับมาแล้วบวกกับในอนาคตเนี่ย Lil Tay อาจจะหลังจากที่คดีนี้มันจบลงจริงๆครับ Lil Tay น่าจะได้กลับมาใช้โลกอินเทอร์เน็ตแล้วมาพูดเรื่องความจริงกับเราให้เราได้รู้กัน ปัจจุบันเนี้ยที่เราเห็นหลังจากตอนนั้นที่ Lil Tay ออกมาบอกว่าเธอตายแล้วสรุปว่าแม่งเป็นเรื่องหลอกลวงเนี่ยแล้วเราก็ไม่รู้อะไรเลยว่าใครทำคืออะไรกันแน่ มัน เกิดคดีขึ้นมันยังเป็นคดีกันเกิดขึ้นอยู่ แต่ที่ Lil Tay ออกมาโพสต์ไว้ใน ไอ จี บอกว่า เรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากพ่อของเธอนะมันทำให้พวกเราเนี่ยอาจจะได้ตาสว่างขึ้นครับผมเพราะถ้าเกิดว่าเราย้อนเวลากลับไปนะเวลาที่ตอนนั้นอะเมื่อประมาณเดือนถึงสองเดือนที่แล้วที่ Lil Tay แกล้งตายครับนักข่าวได้ไปสัมภาษณ์พ่อของ Lil Tay แล้วณเวลาตอนนั้นเนี่ย Lil Tay และพี่ชายของ Lil Tay อาศัยอยู่กับพ่อของเธอเพราะฉะนั้นคนคนเดียวที่จะรู้ว่าเขาทำอะไรกันอยู่น่ะอยู่ที่ไหนน่ะอย่างแน่นอนเลยนะไม่ว่ายังไงก็ตามน่ะก็คือพ่อของ Lil Tay เพราะฉะนั้นมันมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนครับมันมันจะมีเหตุผลอะไรที่ณเวลานั้นน่ะ พอนักข่าวไปถามพ่อ Lil Tay พ่อ Lil Tay บอกไม่รู้ไม่มีคำตอบไม่มีคอมเมนต์ no comment มันไม่มีทางที่จะไม่รู้เลยครับผมแล้วมันแปลกมากที่จะเป็นอย่างนั้นถูกไหมล่ะแต่เมื่อเรื่องราวออกมาเกิดขึ้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันนี้พ่อของเขาอ่ะ พ่อของ Lil Tay เอาทรัพย์สินทั้งหมดของ Lil Tay ที่ Lil Tay มีสมัยที่ดังเมื่อกี่ปีที่มาที่ผ่านมาก็ตามครับรวมไปถึงฟ้องชนะแม่ของ Lil Tay และเอาทรัพย์สินที่แม่ของ Lil Tay ได้มาด้วยเนี่ย เก็บมาเป็นของพ่อ Lil Tay หมดเลยไม่เคยแบ่งให้ Lil Tay กับพี่ Lil Tay ใช้ เราได้เห็นเลยว่าพนุษคนนี้พ่อของ Lil Tay ไม่ใช่คนดีครับ ทีนี้พอเราได้มารู้กันแล้วว่าพ่อของ Lil Tay เองเนี่ยที่เป็นคน หลอกลวงการตายของ Lil Tay เนี่ย แน่นอนเลยว่าทุกอย่างมันจะต้องไม่ออกมาสู่สาธารณชนเพราะเขากำลังสู้คดีกันอยู่อย่างแน่นอนถูกไหมล่ะล่ะ เพราะฉะนั้นมันแปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามครับที่การสู้คดีกันครั้งนี้จบลงเราจะได้เห็น Lil Tay กลับมาพร้อมกับความจริงเนี่ยมันเป็นยังไงส่วนถ้าถามผมเนี่ย พ่อของ Lil Tay ทำอันนี้ก็เข้าใจ แต่ว่าทำไมอ่ะ ทำทำไมดีกว่า เพื่อที่จะได้ เงิน จากตรงไหนมาหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่าการที่แกล้งว่า Lil Tay ตายเพื่อที่จะได้เงิน จากประกันหรือว่าวัดเอมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วไงเก็ตปะในเมื่อคนเขาไม่ได้ตายจริงๆอ่ะแต่ว่าได้จากอะไรล่ะจากเขาจากทุกอย่างเดี๋ยวถึงเวลาเนี่ยมันจะต้องออกมาเป็น เป็นไง มองกล้องมองกล้อง มองกล้องก่อน ก็อดซิลล่าบุก เพราะฉะนั้นแปลว่ามันจะต้องเป็นคดีที่ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนครับผมไอ้เรื่องที่พ่อ Lil Tay เนี่ย fake death แกล้งการตายของ Lil Tay ด้วยแถม Lil Tay ยังพูดไปว่าพ่อของเธอเนี่ยทำร้ายร่างกาย ทุกอย่างอ่ะอีกมากมายเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดือดแน่นอนเรื่องราวมันจะเป็นยังไงรอติดตามได้เลยปัจจุบันมันยังเป็นคดีกันอยู่ผมว่ายังสืบเสาะอะไรมาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ รอติดตามกันได้สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมครับสามสิบวันสามสิบคลิปวันไหนใจดีอาจจะมีวันละสองคลิปก็ได้ ป้าไปเลยครับทีนี้อยากให้คลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอร้องล่ะแล้วเจอในคลิปหน้าแกงๆ peace.